สวัสดีครับ ผมเซลวีนะครับ หรือเซลธนพลโตะหมันนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่โชว์รูม isuzu KingYont สาขาสุวินทวงศ์นะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมรถ NLR 130 แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ NLR 4 ล้อบรรทุกนะครับ หรือ 4 ล้อจัมโบ้นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับผมที่เปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็มาถึงตรงส่วนในส่วนล้อนะครับผมส่วนล้อจะเป็นล้อขนาดยาง 225/75 ขอบ 15 นะครับ จะเป็นยางเรเดียลแบบไม่มียางในนะครับ เหมาะสำหรับการบรรทุกประมาณ 3 ตันครึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวรถ NLR 130 ตัวนี้นะครับผมสามารถจดทะเบียนแบบไม่ติดเวลานะครับ สามารถวิ่งงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ใบขับขี่เป็นใบขับขี่ทั่วไปได้เลยครับ ที่ใช้ในการขับรถเก๋งรถกระบะทั่วไปเลยครับ แล้วก็ตัวรถ NL ตัวนี้นะครับผมจะต่อเป็นตู้เปิดรอบด้านนะครับ 6 บานนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 180 นะครับ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่เมตร90นะครับ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ 0992178960 นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูม isuzu KingYont สาขาสุวินทวงศ์ก็ได้นะครับ หรือจะติดตามผมที่เพจ บางวีคนขาย isuzu ป้ายแดงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับ